คนเนี่ยจะมีร่องน้ำหมาก
อืม
แล้วเวลาเราทาเยอะๆเยอะๆแล้วเคลียร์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 ร่องน้ำหมากมันจะตื้นขึ้นมา ได้ทั้งบำรุงผิวทำให้ผิวกระชับไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มไม่ว่าจะเป็นรอยย่น
ริ้วรอยหน้าผากตีนกา
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกคนกลัวร่องน้ำหมากตัวนี้จะช่วยปรับร่องน้ำหมากเนี่ยให้ตื้นขึ้น
หนูเคยเป็นนะตอนที่แบบหนูมีตีนกาก่อนหนูไม่เคยใช้ แล้วแต่งหน้าไปหน้ามัน crack เข้าใจคำว่าหน้า crack ไหมแม่หน้า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
crack คือแบบเหมือนมันมีเส้นเส้นอะไรอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะเหมือนผู้ชายอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาก็มอง
ไม่เขาบอกว่ามันจะเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนเราทาแป้งไม่สนิทเหมือนกับว่ามันมีรอยแตกแต่ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปสมานไอ้ริ้วรอยที่มันกำลังแตก
ใช่ใช่ ใช่ อืม ต้องบอกว่ามันเป็นตัวฟิลเลอร์
คือเราทาปุ๊บเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวเอาง่ายๆว่าตีนกาเกิดจากการที่เราผิวแห้งพอเราผิวแห้งปุ๊บเนี่ยเวลาเรายิ้มเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะซึมทำให้ตรงรอยที่เราทามันสวยจริงคนที่กลัวเข็มหรือว่าต้องการสวยแล้วราคาจับต้องได้ได้ทั้งบำรุงผิวทำให้ผิวกระชับไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มไม่ว่าจะเป็นรอยย่น
ริ้วรอยหน้าผากตีนกา
จะช่วยปรับร่องน้ำหมากเนี่ยให้ตื้นขึ้นร่องน้ำหมากตีนกาหายในราคา 490 บาทเธอว่าคุ้มไหม
เลิศ เลิศบอกเลยว่าเลิศ